ช้อน นี่ไง โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เร็วโหในที่สุดเราตามหานานแสนนานนี่ครับมันอยู่ในตะกร้านี้นี่เองไอช่อนตัวใหญ่ อุ้ยไอใหญ่ไอตัวใหญ่เจอแล้ว นี่ไง ลุงโม่ปูปูปู อ่ามันจะคานลงปะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ปลื้ม ได้มาจับปลาอีกแล้วที่เดิมที่เราคิดว่าจับหมดแล้วเนาะแต่ตอนนี้ครับ เราเดินมาเจอปลาอู้เห็นไหมเพื่อนๆปลาช่อนตัวใหญ่มาก <laughs> พี่ปลื้มไม่รอช้าแล้วครับ เอาลองดูวันนี้พ่อ วันนี้ไม่เละเหมือนคราวที่แล้วแล้วครับเพื่อนๆนู่นพี่ปลื้มเต็มเลย นู่นใสมาก น้ำใสเห็นตัวปลาชัดเลยนั่นไงนั่นไง อ้าว มันมีที่กั้นไหมเนี่ยปลามจะลงมานี้ปลามจะแอบมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ ปลาอะไรไม่รู้ตัวเนี้ย อึ๊บอุ้ยไม่โดนนู่นนู่นนู่นไปนู่น มันวิ่งไปนู่นแล้วไปตามมันไปไอ้ช่อนไอ้ช่อน ช่อน <laughs> โอ้ได้ไหม ยังไม่ได้เลยน้ำใสอย่างนี้ยังจับไม่ได้เลยมันหนีไปหมดแล้วเมื่อกี้เต็มเลยลงไปในรูหมดแล้ว มานี่มาพ่อจะช้อนให้ ลองดูนะ นี่แหละมันอยู่ใต้นี้ นี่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 ไปนี่มานี่ มานี่แล้ว นี่ไอช่อนไอช่อนปึ๊บ อุ้ยไปไหนแล้วนู่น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 ไปที่น้ำตื้นแล้วไล่มันไปไล่มันไปนี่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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่นี่อยู่ตรงขาพ่อช้อนเลยช้อนเลยช้อน นี่ไง โอ้ยโอ้ยมันกระโดดขึ้นมาเลยอ้าว เร็วเร็วเร็ว โอ้โห
กระโดดแรงไหม
จับดีๆจับดีๆ โอ้ได้แล้วตัวแรกครับ โอ้โหมันยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยเพื่อนๆนั่นไงมันอยู่ใต้ใต้นี้ใต้นี้ไอช่อนไอช่อน ลองดู ดักไว้ดักไว้ ดักไว้เออ เอา อันนี้พี่ปื้มได้แล้วนะได้แล้ว ว้าว มันไม่รู้จักหมดเลยแล้วที่นี่ปลาเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ตัวที่สองครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่ปื้มมันลงรูไปหมดแล้วเราต้องดูดน้ำแล้ว อ่าเดี๋ยวรอดูนะ รอดูใต้นี้แหละพี่ปื้มมันต้องอยู่ในนี้แน่นอน มันซ่อนมาอยู่ในนี้แหละ น้ำเขาก็จะลดลงเรื่อยๆแบบคราวที่แล้วครับ คราวที่แล้วพี่ปื้มมันกระโดดออกเร็ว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  มันโดดออกเผลอไม่ได้เลย ใช่เผลอไม่ได้เลยมันกระโดดออกเลยอ่ะ ว้าว ให้ทันนะให้ทันนะ โอ้ดื้อจริงๆเลยช่อนน้ำใกล้แห้งแล้ว วันนี้ไม่หมดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนาะสุดท้ายแล้ว คราวที่แล้วว่ามันหมดแต่มันฝังโคลนอยู่เนาะพี่ปื้มเนาะ ใช่มันซุกอยู่ใต้ใต้ก้อนหินรอบนี้มันไม่มีที่ซุกแล้วโดนกลื้อไปหมดแล้ว รอบนี้รับรองเสร็จหมดแน่ ไม่ได้จับแล้วปีนี้ เป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วเพื่อนๆมันว่ายอยู่แถวนี้แหละเพื่อนๆนั่นไงเต็มเลยไปเอาที่สวิงช้อนมาเออช้อนเลยนั่นแหละเต็มเลยเร็วเร็วเร็ว ได้ไหม อุ้ยนู่นนู่นนู่นพ่อได้จับได้แล้วล่ะอยู่นี่ตัวใหญ่มาก นี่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 พ่อจะจับให้นะ นี่ พี่ปื้มเต็มเลย ใช่ครับ อืมอ้าวเอาสวิงมา เอาถังมาใกล้ๆก็ได้พี่ปื้มมา ไอช่อนตัวใหญ่มากเลยยังจับไม่โดน เออได้แล้ว จับยากครับ เฮ้ยพี่ปื้มไอช่อนแล้ว อ้าว
ชอบไอ้ชอบ
ไอช่อนแล้ว ช่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เร็ว ระวังหาที่เขี่ยเอาที่เขี่ยมาไปเอาที่เขี่ยมามันซ่อนอยู่ใต้นั้นจับมันจับมัน โอ้กว่าจะจับได้แต่ละตัวไม่ยากนะไม่ง่ายนะเพื่อนๆดูครับ
ใช่ ตัวใหญ่มาก
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ย
ว้าย หางยาวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบาดเจ็บ
อ่าตัวที่เท่าไหร่แล้วน่ะ
สาม
ไอช่อนตัวที่สามปลาหมอตัวสองตัวแล้วอ่าหากันต่อ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ย อุ้ยนี่ไงไอช่อนไอช่อน ช่อนได้แล้วเอาเอาไหม
เอา
จับไหม
เอา
ลืมจับไหม
อยากมาไว้บน
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
<laughs> มันอยู่ใต้ตะแกรงแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเรายกตะแกรงออกก่อนโหในที่สุดเราตามหานานแสนนานนี่ครับมันอยู่ในตะกร้านี้นี่เองไอช่อนตัวใหญ่ เอาพ่อจะเทให้ นี่ <laughs> ใหญ่มาก โหตามหาเอ้ากว่าจะตามหาเจอ ว่ามันหายไปไหนมันอยู่ในตะกร้านี่เอง โอ้ยเอา เร็วมาจับ พี่ปื้มมาจับมันอยู่ฝั่งนี้อยู่ใต้นี้
เอาสวิงอ่ะ
นะอยู่ใต้นี้อ่ะ อ่ะ
เอาใส่สวิงเอาใส่สวิง
เอา จับเลยจับเลยถึงถังแล้วให้พ่อจับให้ไหมฝึกจับให้ได้ครับ เอา <laughs> โอ้ โอเค
โอ้
อ่ารอบนี้ตักได้เลยพี่ปื้ม รอบนี้เราตักปลาได้แล้ว โอ้ยช่อนตัวใหญ่ เอาเอา นั่นไง นั่นไง มันแข็งแรงมากเลย มันแข็งแรงมาก
ตัวใหญ่สองตัว ตัวใหญ่มีสองตัว
ลุงโมดบอกตัวใหญ่มีสองตัว
ตัวขนาดนั้นแหละมีสองตัว
โอ้แสดงว่ายังเหลือตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเอ้า พี่ปื้มพี่ปื้มดูตาพี่ปื้ม สนุกชอบที่สุดเลยการจับปลาเอ้า นี่ไงได้แล้วไอ้หมอ
อ่ะอยาก
หมอตัวใหญ่
อยากอยากจับหางว่าหมอ
จับยากลูก จับยากครับโอ้ยโอ้ย
เพราะ เออแบบ
โอ้ย
คือปลาหมูมันเร็ว
หลบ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 ดิอย่าเหยียบ อย่าเหยียบ นี่นี่มันกระเถิบมานี่แล้ว อ่า อ่าลงไปแล้ว ปูตัวเล็กนี่ไง ปูตัวเล็กเราไม่เอานะครับหรือว่าจะใส่ไปด้วยเนาะ เอาไปด้วย อุ้ยมันไวมาก
กัด
อ่า ไม่กัดพี่ปื้มเรามันจะกัดพ่อนี่แหละ ปลากระดี่ครับ นี่ครับปลากระดี่ครับ
มากเลยอะตัวเนี้ย
เหรอ อุ้ยไอ้ใหญ่ไอ้ตัวใหญ่เจอแล้ว นี่ไง ลุงโมด ลุงโมดบอกถูกมันมีสองตัว <laughs> โอ้มันซ่อนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยอย่าให้มันเข้าไปนะ อย่าให้มันเข้าไป โอ้พี่ปื้มเอาจนได้ครับ
เจ็ดสองตัว
เสร็จแน่ๆเฮ้ยช้อนอีกแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก
อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่โอ้ย
โอ้ยังมีอีกเยอะเลยครับเพื่อนๆยังได้อยู่เรื่อยๆนะ เอาเร็วๆเร็วๆ ฝึกให้พี่ปื้มจับปลาช่อนให้ ให้ชินครับ เพราะปลาช่อนค่อนข้างจับยากมากเลยครับ ได้ยังได้แล้ว มีไหมครับ โอ้ยได้ช่อนอีกแล้ว โอ้ยรัวๆเลย
ใหญ่มาก
ตัวนี้ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ยัง ไหนยังเฮ้ยมันไปนู่นเลย โอ้ เอามาเอามาระวังลื่นระวังลื่นมาทางนี้ เร็วด้วยตัวใหญ่มันกระโดดจะออกอีกแล้ว เพื่อนๆพี่ปื้มเจอปลาช่อนอยู่ตรงนี้มันไปไหนแล้ว ไหน เมื่อกี้มันว่ายอยู่แถวๆนี้นะพี่ปื้มเห็น ไหน นู่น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 มานี่แล้วใช่เปล่า นี่ไง นี่พี่ปื้มเห็นจริงๆด้วยนี่นี่นี่ไปดูเร็วไปดูเร็ว เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเอา อย่าไปจับอย่างนี้ไป ไปใกล้ๆถังหน่อย เดี๋ยวหลุดมือนั่นพ่อบอกแล้วเอามาใส่นี้ ใส่ถังใส่ เออมานี่มานี่มาทางนี้ พี่ปื้มจับไว้ดีแล้วเหรอ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ หมดแล้วครับเราทำความสุดความสามารถแล้วไม่เจอแล้วเนาะพี่ปื้มเนาะ อ่าวันนี้ก็น่าจะหมดเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ถ้ามีโอกาสจับก็คือน่าจะเป็นปีหน้าเลยพี่ปื้ม ถ้าปีหน้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่ได้จับแล้ว วันนี้มันหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับไอช่อนยักษ์เลยวันนี้อ่าเพื่อนๆถึงบ้านกันแล้วดูปลากันหน่อยพี่ปื้มเทปลาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าเอาเอาเอา เกือบไปแล้วเอาเอาเป็นยังไง มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาช่อนเยอะกว่าปลาหมออีกครับรอบนี้ ปลาทั้งหมดที่เราได้นี่ปูปูลืมปูหรือเปล่านี่ปูอ่ะปล่อยปูก่อนพี่ปื้มจับปูได้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยมันไม่งับหรอกตัวเล็ก อ่าปล่อยปูก่อนนะ อ่ะพอปล่อยปู
ปูตัวผู้ตัวเมียปูตัวผู้ตัวเมีย
เอ้ย
ดูสิตัวผู้หรือตัวเมีย
ช่วยปูหน่อยช่วยปูก่อนน้องดูปูอยู่ปูปูปู อ่ามันจะคานลงปะมันจะลงยัง
ผู้ชายผู้ชาย
น้องโปรดจ้องดูใหญ่เลยเพื่อนๆปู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 
ลงครับลงครับ
ลงยังลงยัง
จะลงแล้ว
จะลง ลงแล้วครับเพื่อนๆอ่ะพี่ปื้มเคลียร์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 ปุ๊บลงเลย
เอาเอานี้
มือ ลงยัง
ยังไม่ลงเลย
อ่ะลงแล้ว
บ๊ายบายนะปู
บ๊ายบายครับปู
เดี๋ยวจะ
หมดหมดแล้ววันเนี้ยอู้จับคู่เลยพี่ปื้มจับปลาช่อนสองตัวพร้อมกันเลยเอ้า โอ้ มันลงมาที่เดิมเลย อืม ปลาหมอพี่ปื้มจับไม่ได้นะครับมันตัวมันใหญ่ครับมันจะเงี้ยงมันจะทิ่มพี่ปื้มครับ
ไม่เอา
เออหมดแล้วโอเค
เก่งมาก
สุดยอดเลยครับ อ่าสนุกไหมครับวันนี้พี่ปื้ม ก็เป็นการจับปลาครั้งสุดท้ายแล้วที่มันเหลืออยู่
ที่ไปจับ
ใช่นี่มันอยู่ในบ่อนี้แหละ
มันหมดฤดูแล้ว
หมดฤดูที่จะจับมันละ เป็นยังไงพี่ปื้มแล้วที่มันที่เราจับมาเห็นไหมมันออกลูกด้วยนะเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูเอาโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ